รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่บ้านหลังอบอุ่นของตำนานหมอแคนมรดกอีสาน พ่อครูสมบัติสิมหล้า ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านวังไฮตำบลวังใหม่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ความสุขที่เรียบง่ายจากคนในครอบครัว ผลักดันให้คุณพ่อนั้นยืนหยัดสร้างงานศิลปะ ผ่านเครื่องดนตรีอีสานที่เรียกว่าแคน
ที่พ่อก็พูดตรงๆถ้าแบบว่าพูดภาษาชาวบ้านก็ทำนาครับผมครับผม แต่พ่อไม่ได้ทำนาคนอื่นทำให้พ่อกิน <laughs> ทำนาก็หมายถึงว่าพ่อก็แบบว่ามีลูกสาวก็ลูกสาวพ่อก็ไปมีแฟนนะฮะมีแฟนแล้วก็พ่อของแฟนแม่ของแฟนลูกสาวพ่อนี่เขาก็มาทำนาให้พ่อกินครับผม ก็เขาพ่อก็ให้เขาประมาณสองส่วนพ่อก็เอาส่วนหนึ่งแค่นั้นนะครับผมการสอนแคนพ่อก็ไปสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ศาลายากรุงเทพมหานครครับผมครับผม แล้วก็มาสอนอยู่ที่มมสสารคามบ้างแล้วก็สอนที่ราชภัฏสารคามบ้าง บางทีลูกศิษย์ลูกหามาจากที่อื่นก็มาให้พ่อติวอะไรแคนอะไรให้ พ่อก็ให้ลูกเขาไปครับแบบว่าบางทีอุบลเนี่ยราชภัฏอุบลเนี่ยเขามาประมาณเจ็ดแปดคนก็มีครับบางทีก็ นาฏศิลป์กาฬสินธุ์แล้วบางทีนาฏศิลป์เลยก็มาหาพ่อนะครับครูส่งมาก็ฝึกให้เขา ตั้งแต่สามโมงเช้าฮอดประมาณสี่โมงเย็นครับผมครับผม สอนทางวัดเลยก็มีครับที่สอนพ่อก็นู่นแต่แค่นั่นใต้ถุนใต้ถุนบ้านนั่นน่ะหลังหลังนั่นยุงหลังยุงนั่นนะครับผมครับผมตั้งแต่สี่โมงเช้าจนถึงประมาณเวลาสิบแปดนาฬิกาครับผมครับผม อยู่ทั้งวันเลยถ้าไม่อยู่ทั้งวันไม่ได้คือมันลายนี่แคนมันเป็นลายที่ละเอียดละอองยิงนะครับต้องลายหนึ่งลายหนึ่งก็ประมาณ วันหนึ่งถึงจะได้ครับไม่ใช่ว่าของง่ายๆนะครับผม แล้วก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะฝึกง่ายๆนะครับฝึกแคนต้อง ใช้เวลาสมองปัญญานิดหน่อยนะครับผมการฝึกอะไรมันไม่ใช่ของยากไม่ใช่ของง่ายแต่คนที่ฝึก จะรับได้แค่ไหนแค่นั้นเองอะ ถ้าค่าคอมก็ไม่ว่าถ้ารับไปก็เออเลยเออเลยกันรับได้ไม่ได้บ้าง <laughs> มันมันเต็มมันถ้าความนั้นเต็มนะคือทุ่งนามันเป็นสิ่งที่ เงียบเงียบสักหน่อย ไม่มีเสียงอะไรรบกวนครับผมแล้วก็สงบนิดหน่อยแค่นั้นเอง จะฝึกอะไรก็แต่ถ้า ถ้าจะฝึกที่ในบ้านมันก็ยังไงเสียงบางทีรถอะไรมารบกวนบ้างบางทีเสียงรถจักรยานยนต์วิ่งมาบ้างฮะเสียงรบกวนนิดหน่อยมันก็ไม่มีสมาธิที่จะฝึกครับผม
เดินทางออกจากบ้านมาประมาณ สอง กิโลเมตร ก็มาถึงท้องนาของครอบครัวครับ ที่นี่คือห้องเรียนที่คุณพ่อนั้นได้ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ทุกรุ่น ท่านบอกว่าความเงียบสงบของสถานที่นั้นก่อให้เกิดสมาธิ
แม่ก็จูงพ่อมันขึ้นฮ้านบัดนี้ขึ้นฮ้านแล้วแม่ก็ลงมาจากฮ้านแล้วก็นั่งอยู่หั้นแล้ว หาข้าวให้กินก็ได้ หาข้าวให้กินแล้วก็งานขอรอกินแล้วก็ไปนำกันนี่ล่ะ
ดูแลตลอด
จ้า มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิได้ไปอีก
ครับ
ไปเลาะ ตลาดนี่ล่ะ ไปกับหมู่ผู้ชายเพิ่นลำซื่อๆเพิ่นมีหมอลำแล้ว พอถือเป่าแคนอย่างเดียว เป่าแล้วก็กลับบ้าน บ่มีแนวเฮ็ดอีก มาฮอดบ้านก็สิออกมานาก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจั่งซี้ดอก เพิ่นก็ว่า ฝีมือ ยิ่งยอดอย่างเดียวดี ออก พู้นเด้ว่าออกโทรทัศน์อย่างเดียวว่า ออกโทรทัศน์เห็นซุมื้อเพิ่นว่า เห็นตลอด ออกโทรทัศน์ยามมื้อเช้ายามแลงก็เห็น เพิ่นก็ว่าแม่ หมอแคนสมบัติออกโทรทัศน์ออกดู๋ดู๋เพิ่นว่าจั่งซี้ ภูมิใจก็เหลือตนผัวของแน่
เหลือโตนว่าจั่งใดครับ
เหลือตนว่า ไปจั่งซี้ก็บ่เห็นหุ่งนี่แหล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผู้นั้นสิว่าผู้นี้สิว่า หมอแคน บ่เห็นหุ่ง บัดนี้ลากินข้าวจั่งซี้แล้ว อือก็แม่นแม่ไปหาให้กินคือเก่า เขาก็สิว่า ใจเมีย นี่ล่ะเมียเป็นผู้จั่งซี้ล่ะหนูก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ เหลือตนเดี๋ยวเดี๋ยวล่ะบ่มีผู้ใดซักผ้า บ่มีผู้ใด สระหัวให้บ่มีผู้ใดอาบน้ำให้ก็แม่นแม่คือเก่า แม่ก็เลยว่า รู้สึกว่า แม่เนี่ยแม่กับพ่อเนี่ย บ่มีว่าสิห่างกันจักเที่ยไปไสก็ต้องไปนำกัน
เพราะว่าความรัก
แม่ แม่เลยเหลือตนว่าเออก็ได้ปล่อยไปจั่งซี้ก็สิบ่เห็นหุ่งแม่นบ่ แม่เลยว่าเออ กูไปกันนะ บัดนี้ ไปแล้วก็ ไปจูงขึ้นฮ้านอย่างเดียว บัดนี้ขึ้นฮ้านแล้วแม่ก็ลงมานั่ง นั่งอยู่ล่าง เหลือตน
เพราะความรักนำบ่
จ้ะย้านแต่เขาอั่นย้านแต่เขา ปล่อย ผัวของถิ่ม เหลือตนผัวตัวเนี่ย ในเวลากินข้าวน่ะ แม่นแม่ ล้างมือให้แล้วบัดนี้ไปกินข้าวนำหมู่ แม่ก็หาข้าว ให้กิน คันแม่นผู้จั่งหนึ่งเนี่ย ได้ป้อนพร้อม อันนี้เลาบ่ได้ป้อน ส่วนว่าหาพาข้าวให้ บอกว่านี่ถ้วยนี่ป่นนี่แจ่วก็หมดแล้ว
ก็อยากให้เจ้าฮักข้อยตลอดเวลาครับผมครับผม
เอ้าข้อยก็รักเจ้าอยู่เดะล่ะ
ตลอดหมายถึงว่า
รักตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพู้นเดะล่ะ
หาแต่ว่าจนว่าชีวิตยังไม่หมดละเฒ่าแค่นั้นแค่นั้นแหละ
เออนั่นล่ะข้อยก็รักเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้รักที่สุดในโลกล่ะ
นั่นแหละดีดี ดีใจอยู่ที่ว่าบางทีข้อยภูมิใจด้วยเฒ่าเอ้ยที่รักดีใจ ต่อไปนี้ก็ สิเป่าเป็นทำนองแคนลำซิ่งอีสานครับผม
ความพิการตั้งแต่เมื่อครั้งแบเบาะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตอยู่บ้าง แต่ก็ไม่สามารถขัดขวางความเพียรของคุณพ่อสมบัติได้ ท่านใช้ความจำที่เป็นเลิศมาทดแทน จนเรียนรู้และเข้าถึงจิตวิญญาณความเป็นศิลปินตามรอยผู้เป็นพ่อ
สถานที่สำหรับการเรียนการสอนดนตรีพื้นบ้านครับแคนนี่แหละครับผมครับผม
ทำไมถึงเลือกใช้สถานที่ตรงนี้พ่อ
คือสถานที่ทุ่งนามันเป็นสถานที่เงียบเชียบดีครับผม หมายถึงว่าเสียงอะไรรบกวนไม่มีครับผมครับผมเวลาจะฝึกก็เสียงฟังเสียงนกเสียงกาบ้างเสียงไก่เสียงเป็ดบ้างมันก็บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแล้วก็คนที่จะเป่าแคนก็ต้องมีสมาธิกับพ่อด้วยครับผมต้องใช้แบบสมาธิแบบว่าเงียบจริงๆนะครับไม่ให้มีเสียงอื่นมารบกวนได้ครับผมแค่นั้นเองสมาธิ เวลาพ่อฝึกให้ท่านความจำจะได้มาครับเวลาฝึกมันก็จะได้ง่ายขึ้นอีกนิดหนึ่งคือ คนโบราณสมัยก่อนๆนี่ คือหมู่บ้านต่างๆสมัยก่อนเวลาจะคลอดลูกเขาต้องมีหมอตำแยลูก ตั้งหมอตำแยใหม่ คือหมอตำแยคนที่บ้านพ่อเนี่ยเป็นหมอตำแยที่แบบว่าเขา แบบว่าหมอตำแยแบบว่าโบราณนะครับผมเขาต้องการอยากจะทดลองยาครับทดลองยาว่ายานี้ดีกว่าเขาไปเอาหยิบ หยิบยาอะไรหยิบยาหยอดสะดือเนี่ย มาใส่ตรงตาพ่อนี่แหละ ตอนที่พ่อจะตาพิการเนี่ยคือแม่พูดบอกว่าคลอดออกมาตั้งแต่ เล็กๆนะครับแม้แต่สายรกก็ยังไม่ตัดเลยนะลูกนะเขาเอายากวดนั้นแหละมาหยอดตรงตาพ่อเลยเขาเรียกว่ายาหยอดสะดือนะครับหยอดตรงตาพ่อเลย หลังจากหยอดปุ๊บ มันก็ยานั้นมันเป็นยาไม่ไม่ใช่ยาตาเป็นเป็นยาหยอดสะดือนะหยอดหยอดปั๊บ มันก็ไปกัดสายแสงตาพ่อมันก็เลยบอดเว้ยบอดตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่พ่อพ่อก็ยังเล็กๆอยู่เบ๊เบาอยู่นะตอนนั้นครับผมตอนนั้นหลังจากหยอดปุ๊บพอตาพ่อก็พิการเลยครับแบบว่ามองอะไรไม่เห็นครับผม
แล้วความเป็นอยู่ ชีวิตพ่อครอบครัวพ่อตั้งแต่สมัยเด็กนี่เป็นยังไงพ่อ
ตั้งแต่สมัยเด็กก็ ก็ตามภาษาเด็ก <laughs> เป็นคนยังไงเป็นเป็นคนซนนิดหน่อยนะครับผมชอบสนุกนิดหน่อยแต่มันอาจจะมีคนนั้นคนนี้พูดว่าอย่างไงเนี่ยมันรักษาจะหายเปล่าอย่างนี้เองแต่พ่อว่าเป็นไปไม่ได้หรอกคือมัน แสง ประสาทตาพ่อมันขาดแล้วมันคงหมอก็ว่ารักษาไม่ได้ครับ ตั้งแต่เล็กก็ พอดีพ่อของพ่อนะ ก็แบบว่าท่าน ว่าเห็นลูกชายตาพิการตานะครับผม ท่านก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้นก็พ่อพ่อเคยเป็นนักดนตรีมาก่อนเป็นหมอแคนมาก่อนอย่างนั้นอันนี้ท่านพูดนะครับผมเคยเป็นนักดนตรีมาก่อนท่านบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวพ่อจะซื้อแคนให้ลูกประมาณสัก ดวงหนึ่งแค่นั้นเอง ตอนนั้นแคนสมัยนั้นก็ไม่แพงนะดวงหนึ่งก็ประมาณประมาณ สองบาท สมัยนั้นแคนไม่ไม่แพงนะครับ เป็นแต่มันเป็นแคนเล็ก เป็นแคนสามลูกแคนของลูกที่เขา มาขายตามร้านต่างๆนะขายแคนเล็กแคนที่เด็กเป่าเล่นนั่นแหละให้พ่อพอฝึกเป่า แต่พ่อไม่กล้าฝึกคือว่าแคนมันฝึกไม่ได้มันแคนเล็กเกินไปนั่นนะพ่อของพ่อก็เลยให้พ่อนี่ไปว่ายังไงล่ะถ้าท่านเป็นหมอแคนท่านก็ให้ท่านก็เป่าให้พ่อฟังครับผมพ่อฟังพ่อก็จำเอาเสียงที่ท่านเป่าคือท่านจะมี เขาเรียกว่าปอกมือปอกมือตรงนี้จะสุบตรงพ่อตรงหนึ่งแล้วก็ท่านก็อยู่ตรงนี้เอามาใส่เต้าแคนเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเวลาท่านขยับก็ต้องนับไปเรื่อยแค่นั้นเองนับไปเรื่อยแค่นั้นเองนับไป มือพ่อนี่ต้องต้อง อยู่อยู่ที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเวลานับก็ต้องนับไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นเสียงนั้นนี้พ่อก็จำมาเสียงเขานับเสียงคุณพ่อนับเนี่ยพ่อก็จำเอาจำเสร็จก็มาเป่าคนเดียวก็รู้สึกว่าอาจจะมีพรสวรรค์ได้ครับก็นี่หนึ่งแต่ไม่ไม่ไม่ใช่เขาง่ายนะฝึกแคนยากจริงนะครับผมตั้งแต่อายุหกขวบ เวลาหกขวบ ตอนที่พ่อเป่าใส่หมอลำอะไรก็ประมาณสิบสองปีครับผมครับผม สิบสองปีลูก คือพ่อไปอยู่ปะทาย อยู่ที่ปะทายคือปะทายสมัยก่อนนั้นคือ ตั้งสำนักงานหมอสำนักงานหมอลำครับผมหมอลำนั่นแหละ คือท่าน เป็นพระแต่สมัยท่านไม่ไม่บวชท่านก็เป็นคนธรรมดาแต่ท่านมีเป็นเป็นหมอลำเป็นนักแต่งกลอนนะครับแต่งกลอนได้เยอะจริงๆครับผมได้เยอะจริงๆท่านก็บวชแล้วท่านก็มาให้ลูกน้องอะไรมาอยู่ที่วัดนั่นแหละท่านก็แต่งกลอนลำให้ลูกน้องหมอลำใครก็ไปอยู่ที่นั่นเยอะนั่นแหละไปอยู่ที่ปะทายเยอะนี่แหละพ่อก็ไปอยู่กับเขาด้วยแต่ไปไปอยู่กับท่านด้วยแต่แต่พ่อเป็นตอนนั้นพ่อไปขอทานนะลูกนะพ่อจะพูดอะไรฟังไปขอทาน ไปขอทานที่ไหนก็แล้วแต่คือป้าของพ่อเนี่ยเออเป็นคนชอบขอทานนะตอนนั้นพ่อก็เป็นเด็กอายุประมาณเท่าไหร่สัก ประมาณเจ็ดขวบมั้งแปดขวบมั้งไปขอทานนั่นแหละพ่อก็มีแคนเล็กๆแคนนั่นไปเป่าขอทานครับผม เป่าขอทานท่านก็พาไปประมาณไปเป่าที่บารบือบ้างไปเป่าที่ไหนบ้างไปเป่าหมดนะครับพอดีก็อนาคตพ่อมาอยู่ที่เนี่ยที่ประทายนี่แหละครับ พอไปขอเงินไปทายป้าก็ไปไปตอนเช้าก็นั่งตลาดเช้านี่แหละเช้าจนเย็นนี่แหละหลังจากกลางวันก็เดินตามร้านนะเป่าแคนตามร้านไปขอทานตามร้านเนี่ยบางทีเขาก็ให้บางทีก็ไม่เขาก็บอกว่าโอ้ ไปหน้าก่อนไม่ไม่มีเงินไม่มีตังค์ที่จะให้พ่อก็เดินให้ให้ป้าจูงไปหน้าแล้วก็พอดีก็ไป ไปก็พอดี ไปพบกับอาจารย์หมอลำ มีหมอลำคนหนึ่งนะครับเป็นหมอลำที่ มีชื่อเสียงโด่งดังครับหมอลำคนนี้ครับเป็นหมอลำที่ดังมากเลยท่านชื่อว่า หมอลำวิรัตมาแข่งครับคนนั้นชื่อว่าอาจารย์วิรัตมาแข่ง ท่านเป็นหมอลำที่ดีจริงท่านบอกว่าเออน้องเออไปอยู่กับพี่พี่พี่จะให้อนาคตน้องได้รุ่งนี่แหละพอดีพ่อก็ไปอยู่กับ ปะไทยที่วัดปะไทยนี่แหละ ประมาณประมาณสักเจ็ดปีมั้งอยู่ปะไทยครับผมอยู่นั่นแหละ ไปเป่าใส่หมอลำกลอนค่าตัวคืนหนึ่งก็ ประมาณสองร้อยกว่าบาทวันนั้นขันสองร้อยกว่าบาทนะไปเป่าให้เขานะเป่าให้ท่านนั่นแหละเป่าให้ก็งานละสองร้อยไปเป่าให้หมอลำหมอลำคนนั้นเป็นท่านเป็นคนดีนะลูกนะคนนั้นเป็นคนดีจริงๆแต่ตอนนี้ท่านบวชแล้วตอนนี้ครับบวชแล้วครับเป็นพระแล้วตอนนี้ครับผม ก็อาจารย์วิรัตนี่ท่านเป็นหมอลำมาตั้งหลายปีท่านก็ให้พ่อไปอยู่ด้วยไปจำหมอลำตั้งแต่อายุประมาณ สิบสอง สิบสามปีครับนะครับ ไปจำหมอลำกลอนนะเป่าให้หมอลำกลอนเป่างานนะหลังจากนั้นหลังจากพ่อเป่าให้หมอลำกลอนเสร็จก็ ไปอยู่นั้นก็พอดี พ่อของพ่อที่บ้านนี่คิดถึงพ่อมากเลยว่างั้นน่ะ พ่อก็เลย อยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่นั่นไปพอดีทางแต่ก่อนเขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยครูสารคามแต่ตอนนี้เขาเรียกว่าราชภัฏเนาะ ท่านวิทยาลัยครูสารคามมีการประกวดแคนประกวดเกี่ยวกับดนตรีอีสานนั่นแหละเขาเรียกว่างานอะไรล่ะ งานมรดกอีสานเขาเขาประกวดหมอแคนทั่วประเทศมาประกวดทั้งหมดเลยตอนนั้นอายุพ่อประมาณเท่าไหร่ประมาณประมาณสิบสิบห้าปีตอนนั้นนะพ่อก็ไปประกวดนะครับไปประกวดไปเป่านี่แหละไปเป่าที่สารคามนี่แหละแต่พ่อไม่กล้าไปเป่าเราไปเถอะไม่ได้ต้องไปแข่งเขาเพราะ จะรู้ผิดรู้ถือว่าชนะหรือไม่ชนะอย่างเงี้ยนะครับผมไปไปแข่งเขาเลยพ่อก็ไม่เคยแข่งพ่อก็ไปเป่ามีคนพิการประมาณยี่สิบคนคนไม่พิการประมาณสามสิบคนนะที่ที่วิทยาลัยครูสารคามสมัยก่อนครับผมแต่ตอนนี้เขาเรียกว่าราชภัฏครับผมนั่นแหละเออท่านจัดรายการประกวดดนตรีนะดนตรีอีสานนะครับมรดกอีสานนะชื่อนะครับผมมรดกอีสานเป็นเป็นเป็นงานใหญ่ ระดับประเทศนะครับ นั่นพ่อก็ไปประกวด ไปประกวดก็ กลางวันก็คะแนนก็อยู่กันนั่นแหละหมอแคนพิการประมาณยี่สิบคนนะแต่หมอแคนคนหนึ่ง ตอนนั้นท่านชื่อว่าหมอแคนทองพูนนะอยู่ที่โน่นอยู่ที่บ้านหนองบัวโคกทางร้อยเอ็ดนั่นทองพูนแต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วท่านเป่าแคนเก่ง พ่อก็ไปประชันกับคนนั้นแหละอาจารย์ทองพูนนี่แหละครับคนที่พิการกับพ่อนี่แหละกับกับพ่อสมบัตินี่แหละครับ แต่ท่านก็อายุแก่กว่าพ่อเลยตอนนั้นอายุพ่อสิบห้าปีท่านอายุประมาณสามสิบปีครับตอนนั้น <laughs> มีแต่หมอแคนรุ่นใหญ่เลยลูก ไปเป่าใส่กันเป่าใส่กันก็ คะแนนก็รู้สึกว่าอยู่กันเลยกลางวันเนี่ยกรรมการไม่ไม่ยอมตัดสินต้องถ้าใครมีลูกเล่นอะไรมีอะไรก็ให้ไปเป่าอีกเหมือนกันนะ เขาก็ให้พ่อไปแข่งอีกรอบหนึ่งที่วิธีเอ่อเขาเรียกวิธีการแกล้งเอ่อวิธีใหญ่กลางแจ้งประมาณกลางกลางคืนนะเริ่มประกวดตั้งแต่ประมาณสองทุ่มกว่าจนถึงหกทุ่มประกวดแค่นั้นครับผมพ่อก็ไปเป่าเป่าก็เบ็ดเตล็ดอะไรพ่อก็ไม่นึกไม่ทราบแต่สมัยนั้นก็ เพลงกำลังดังอยู่ตอนนั้นนะสายันไขใจเพลงอะไรแอดคาราบาวกำลังดังอยู่เพลงวันที่พบพอดีจรพ่อก็เอาแคนนี่แหละดัดแปลงเป็นกีตาร์นะครับเป็นเสียงกีตาร์เลยครับผมเออดัดแปลงกีตาร์ก็ไปเป่าไปเป่าแข่งก็เลยได้อันดับหนึ่งก็ได้เงินประมาณ เอ่อรางวัลที่หนึ่งก็ประมาณ แปดพัน บาทสมัยก่อนครับผมครับผม แปดพัน บาทพ่อก็ได้ที่หนึ่งพ่อก็หลังจากพ่อแข่งได้ที่หนึ่งเสร็จพ่อก็กลับบ้านกลับบ้านมาก็ประมาณสัก สามสี่ วันมั้ง พอดีก็มี ห้องอัด คุณพ่อมาเรียนวิทยาสยามนี่แหละเขาบอกเขารู้รู้จักว่าพ่อเป็นคนเป็นเด็กน่าจะปั้นให้เขาดังนะก็พ่อก็เลยไปอัดเป่าให้หมอลำคณะโน้นคณะนี้นะครับอยู่ที่ขอนแก่นโอ้ไม่ใช่กันที่สารคามนะครับสยามธุรกิจบันเทิงสารคามนี่แหละไม่ใช่บ้านพ่อวิเชียรนะพ่อวิเชียรขอนแก่นนะอันนี้บ้านพ่อมอริสเป็นพี่ชายของพ่อวิเชียรนะครับผมไปอัดให้เอาเอามอริสเนี่ยคณะไหนก็ก็แต่เอาให้พ่อเป่าทั้งหมดทุกคณะเลยครับเป่าที่นั่นครับ หลังจากนั้นก็พอดีก็พ่อก็ท่าน เออพ่อมอริสก็มีมีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าอาจารย์ไตรภูมิพัฒน์ รายการไทยเวทีโชว์ พ่อก็เลยออกช่องสามครับผมช่องสาม ตอนที่บอกอ๋อพ่อออกช่องสามนี่อายุพ่อประมาณสิบหกปีครับตอนนั้นพอดี หลังจากพ่อออกรายการนี้เสร็จพ่อก็ไปประจำวงฟองน้ำครับอาจารย์บุญเกตตันเป็นวงฟองน้ำที่นานนะครับผมแต่ท่านเป็นวงฟองน้ำที่เกี่ยวกับว่าแสดงเกี่ยวไปเวลาไปแสดงก็ต้องไป เฝ้าในหลวงประจำ รัชกาลที่เก้านานนะครับผมก็ไปไปประจำกับวงท่านฟองน้ำนี่แหละครับท่านก็ให้พ่อไปเป่าอยู่ฟองน้ำประมาณห้าปีครับวงนี้ครับมันเป็นวงเอ่อไม่ไม่ใช่วงออร์เคสตรามันคนละอย่างนะครับฟองน้ำนี่เป็นวงของ อาจารย์บุญแกตตันนะครับผมท่านก็เป็น ขอโทษนะพูดแบบตรงๆว่าเป็นฝรั่งครับผมแต่ท่านชอบดนตรีไทย ท่านเป็นคนชอบดนตรีอีสานก็เลยให้พ่อไปอยู่กับท่านด้วยครับผมไปอยู่ท่านด้วยอยู่ท่านห้าปีท่านก็พาไปตลอนตลอนแสดงไปโน่นละไปภูเก็ตไปกรุงเทพไปอะไรไปไปหมดไปภูเก็ตไปภาคเหนือก็ไปไปหมดนะครับผมก็รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยพ่อก็เป็นคนยังไงไม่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 เคยภูมิใจมาก่อนครับผมก็รู้สึกว่า ทำงานอย่างนี้เป่าเกี่ยวกับดนตรีอีสานพ่อทำงานปุ๊บพ่อก็ภูมิใจในใจพ่อพ่อก็ชอบอย่างนี้ชอบสอนทอดสายทอดวิชาให้คนทั่วไปได้รู้จัก แคนมาจากไหนดนตรีอีสานมาจากไหนถ้าถ้า ถ้าไม่มีคนมาฟื้นฟูมาสอนมันจะอาจจะเป็นยังไงล่ะมันจะอาจจะเสียไปไม่มีครับผมยังไงก็ถ้าต้องการอยากจะฝึกดนตรีอีสานนะครับดนตรีอีสานนี่แหละ ก็ยังไงก็ให้มาหาพ่อนะอยู่ที่บ้านวังไฮตำบลวังใหม่ อำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามนะฮะแล้วก็ติดต่อได้เบอร์โทรพ่อก็ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าครับมาตามเบอร์นี้ ถ้างั้นก็ถ้าจะถ้าอยากจะมาเป็นว่าจริงๆก็ให้เขาไปติดต่อที่สมาคมหมอแคนที่ขอนแก่นก็ได้ครับ ต่อไปนี้ฟังไล่แค้นไล่ไงครับจากพ่อสมบัติสิมหล้าเชิญรับฟังครับ
ความรู้ที่สั่งสมมาตลอดชีวิต คุณพ่อสมบัติยินดีแบ่งปัน ด้วยความหวังว่าจะมีผู้สืบทอดการเป็นหมอแคนรุ่นต่อๆไป และดูเหมือนว่าจะมีผู้สนใจใฝ่รู้อยากเป็นหมอแคนอีกจำนวนมาก ที่ฝากตัวเป็นศิษย์คุณพ่อสมบัติ ศิลปะแขนงนี้จะยังคงอยู่คู่แผ่นดินอีสานตราบนานเท่านานครับ สวัสดีครับ